สวัสดีครับนักเรียน ครับ คลิปนี้ ก็มาเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะครับ EP ที่ 5 นะครับ เราเรียนมาตั้ง 4 EP แล้วนะครับ ก็วันนี้ เราจะมาเรียนเรื่อง บุคคลสำคัญของชาติและของท้องถิ่น นะครับ ก็บุคคลสำคัญนี้ก็ที่มีประวัติ เกี่ยวข้องกับของชาตินะครับ แล้วก็กับท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือ บ้านเราก็ได้นะครับ แถวบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยลักษณะอย่างนั้นนะครับ ก็ลองมาดูเลยนะครับ บุคคลสำคัญของชาติและท้องถิ่นนะครับ บุคคลสำคัญเนี่ย คือ ผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ และท้องถิ่นนะครับ ก็คนที่สร้าง ประโยชน์นะครับทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมือง นะครับ ประเทศชาติเรา นะครับ หรือในท้องถิ่นเรา นะครับ นะก็มี เยอะแยะมากมาย นะครับ ทีนี้ เรามาดูนะครับ บุคคลสำคัญที่นักเรียนควรรู้จักนะครับ รู้จักเวลาเขาถามเวลา ตอบอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ ก็มาดูนะครับ ที่นักเรียนควรรู้จัก นะครับ ได้แก่นะครับ เห็นรูปภาพนี้แล้วเป็นไงครับ จำกันได้ไหมเอ่ยใคร นะครับ พระบาทสมเด็จ พระมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร นะครับนี่ชื่อนะครับ นะครับ ก็พระบาทสมเด็จ พระบรม ชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตรเนี่ย เป็นพระมหากษัตริย์ไทยนะครับ รัชกาลที่ 9 ซึ่ง ก็นักเรียนเนี่ย ทุกคนเลยนะครับ ก็จะเกิดในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เราเนี่ย นะครับ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 เราเนี่ย ครองราชย์ก็คือขึ้นเป็นพระเจ้าอยู่หัวของแผ่นดินเราเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2489 นะครับ ครองราชย์มานะครับ จนสวรรคตก็คือสิ้นพระชนม์นะครับ สวรรคต เมื่อวันที่เท่าไหร่ นักเรียนน่าจะจำได้นะครับ ก็เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พ.ศ. 2559 นะครับ ก็ไม่นานมานี้เองนะครับ ซึ่งพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 เนี่ย ได้ สิริพระราชสม พรรษานะครับ อายุนะครับ ก็ 88 ปีนะครับ 302 วันนะครับ ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์ นะครับ นานที่สุดในประเทศไทย นะครับ สมัยรัชกาลที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ไม่มีใครที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดนะครับ แล้วก็เป็น ครองราชย์ที่ ทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ครองราชย์นานยาวเลยนะครับ หลายสมัย นะครับ ซึ่งพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนี่ยนะครับ ทรงนะครับ มีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับ ให้แก่ประชาชนนะครับ ยิ่งนะครับ ทรงอุทิศพระราชทรัพย์นะครับ คือทรัพย์สมบัตินะครับ ก็จะอยู่ในโครงการพัฒนาประเทศไทยหลายโครงการนะครับ โดยเฉพาะในทาง เกษตรกรรมนะครับ สิ่งแวดล้อม สาธารณสุข แล้วก็ด้านส่งเสริมอาชีพนะครับ อนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ สวัสดิการทางการ คมนาคมนะครับ แล้วก็สวัสดิการทางสาธารณะต่างๆ อีกมากมายหลายอย่างนะครับ ทรงทุ่มเทให้กับประชาชน ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ มากมายเลยนะครับ และก็ ที่เด่นชัดนะครับ พระองค์ทรงเป็น ที่สรรเสริญในประเทศไทยที่เกี่ยวกับ พระราชดำรินะครับ ในเรื่องอะไรครับ เรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมครับ ซึ่งเรา คุ้นหูกันมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็ที่โรงเรียนเราก็นำมาใช้อยู่นะครับ ซึ่งทุกคน ต้องนำปรัชญาอันนี้เนี่ยมาใช้ดำเนินชีวิต นะครับ จะทำให้ชีวิตเราอยู่อย่างสงบสุขนะครับ อยู่อย่างมีความสุขนะครับได้นะครับ อันนี้ก็คือ บุคคลที่สำคัญนะครับ ต่อประเทศชาตินะครับ ก็สร้างประวัติศาสตร์ให้กับประเทศชาติเราเนี่ยมากมาย ทุ่มเทให้กับประชาชน ประสบนิกรชาวไทยทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง หลายโครงการหลายๆอย่างนะครับ นะ ดูแลประชาชนในต่างๆนะครับ เป็นอย่างดี นะครับ ซึ่งพวกเรา คงซาบซึ้งนะครับ ก็อันนี้คิดว่านักเรียน ทุกคนเนี่ยเกิดในรัชกาลที่ 9 อันนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็สิ้นพระชนม์ไปแล้วนะครับ ก็ ในหลวงเราก็ มีรัชกาลที่10ขึ้นมาแล้วนะครับคนก็ทราบอยู่ดีนะครับ นะครับอันนี้ก็ มาดูอีกคนหนึ่งนะครับอีกคนหนึ่ง ระดับชาตินะครับบุคคลสำคัญของระดับชาติเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ สืบนาคเสถียร นะครับอันนี้เป็นนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทรง ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ย คือสืบนาคเสถียรเนี่ย คนนี้ นะครับ อดีตเนี่ยเป็นหัวหน้าเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะครับก็จะเป็นดูแลพวกธรรมชาตินะครับ พวกป่าไม้อะไรต่างๆนะครับสัตว์ป่าอะไรพวกเนี้ยเป็นนักวิชาการนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ยอมนะครับเป็น ชายผู้เอาชีวิตเข้าแลกนะครับ เพื่อเรียกร้องให้สังคม หันมาสนใจในความสำคัญของ ความสำคัญและปกป้องผืนป่าและสัตว์ป่าต่างๆนะครับ ยอมนะครับยอม เรียกร้องยอม ทุกอย่างเลยทำงานเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่ออนุรักษ์ ป่าไม้อนุรักษ์สัตว์ป่าอะไรพวกเนี้ยต่างๆนะครับ แม้กระทั่งนะครับ จนยอมนะครับยอมฆ่าตัวตายนะครับ เพื่อที่ จะปกป้องนะครับปกป้องทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย ให้ดีนะครับ เพราะว่ามี บุคคลอื่นที่แสวงหาประโยชน์ ผลประโยชน์ กับสิ่งแวดล้อมนะครับพวกตัดไม้ทำลายป่าพวกล่าสัตว์อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็ เป็นคนที่ ต่อต้านนะครับต่อต้าน นะครับจะให้ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยสมบูรณ์นะครับให้อยู่ตลอดไปนะครับจนชั่วลูกหลานอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็ เห็นไหมครับในดังคติที่เขา ได้ว่าไว้นะครับ เห็นไหมครับผมคิดว่าชีวิตผมทำดีที่สุดแล้ว เท่าที่ผม มีชีวิตอยู่ ผมคิดว่า ผมได้ช่วยเหลือสังคมดีแล้ว ผมคิดว่า ผมได้ทำตาม กำลังของผมดีแล้ว และ ผมพอใจ ผมภูมิใจ สิ่งที่ ทำนะครับอันนี้คือก่อนที่เขาจะเสียชีวิตก่อนที่เขาจะ เสียชีวิตเขาได้เขียนบทกลอนไว้นะครับก็จำไว้นะครับก็คือวันที่1กันยายนเนี่ยเป็นวันสืบนาคเสถียรนะครับเป็นวันเกี่ยวข้องเกี่ยวกับอนุรักษ์ สิ่งแวดล้อมต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้เป็นบุคคลสำคัญระดับชาตินะครับปกป้องป่าไม้ปกป้องธรรมชาติต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเรามาดูบุคคลสำคัญอีก คนหนึ่งนะครับที่เราคุ้นเคยนะครับซึ่งอยู่ในละแวก จังหวัดยะลาเราเนี่ยนะครับ ซึ่งหลายๆคนคงรู้จักนะครับ นะครับเรามาดูครับใครนะครับ เป็นไงครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ยิ่งรู้จักใหญ่เลยนะครับคนนี้ แต่เรานักเรียนเนี่ย คงจะ ได้ยินแต่ชื่อนะครับส่วน ตัวจริงเนี่ยบางคนก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ แต่บางคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะครับซึ่ง คนนี้เนี่ยก็คือชื่อวันมูฮัมหมัดนอมะทา วันมูฮัมหมัดนอมะทานะครับ นะครับเนี่ยคนนี้สำคัญนะครับเกี่ยวกับโรงเรียนเราเหมือนกันนะครับมีประวัติมากมายกับโรงเรียนเรานะครับ วันมูฮัมหมัดนอมะทาเนี่ยนะครับก็คือเป็นอดีตนะครับอดีตประธานรัฐสภานะครับและประธานสภาผู้แทนราษฎรคนแรกในประวัติศาสตร์ที่เป็นชาวไทยมุสลิมเห็นไหมครับ ที่เราเรียกกันแบนอแบนอนะครับ วันนอเนี่ยนะครับเคยดำรงตำแหน่งสำคัญเนี่ย หลายอย่างหลายตำแหน่งเลยนะครับตั้งแต่ ได้เป็นสสนะครับสสยาวนานมานะครับสสเนี่ยเป็นทั้งหมด9สมัยนะครับ9สมัย ออกมาเป็นรอง ก็ เช่นนะครับประธานรัฐสภานะครับ ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับเป็นรองนายก เป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม อันนี้2สมัยนะครับ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับนะครับ วันนอนะครับเป็นสสมา9สมัยนะครับ ก็อยู่แถวบ้านเรานะครับแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับวันมูฮัมหมัดนอมะทาเนี่ย จบจากที่ไหนครับ จบจากโรงเรียนเรานะครับโรงเรียนเราเนี่ยโรงเรียนบ้านสเตงนะครับ มีประวัติมีห้องวันนออยู่นะครับก็ที่ห้องธุรการตรงนั้นแหละนะครับ นะครับแล้วก็จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงยะลานะครับ ท่านวันนอเนี่ยก็มี ทำประโยชน์ให้กับ ประชาชนบ้านเราเนี่ยเยอะแยะมากมาย นะครับเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงต่อต้านนู่นหรือว่า เรียกร้องสิทธิต่างๆนะครับของเกี่ยวข้องเกี่ยวกับทางด้าน มุสลิมอะไรต่างๆพวกนี้ หลายหลายอย่างนะครับช่วยประชาชน พี่น้องมุสลิมมากมายนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่นะครับก็ยังอยู่นะครับก็ยังอยู่แต่ตำแหน่งนี้ก็ตอนนี้อยู่พรรคการเมืองนะครับอยู่พรรคการเมืองเป็นที่ปรึกษาอะไรพวกนี้นะครับก็ยังอยู่นะครับก็อันนี้เป็นบุคคลสำคัญระดับท้องถิ่นนะครับก็ว่าได้หรือระดับชาติก็ได้คนนี้นะครับ แต่เราอยู่บ้านเรานะครับคนบ้านเราคนยะลานะครับก็เราเอามาเป็นคนท้องถิ่นใช่นะครับก็อันนี้ครูได้ยกตัวอย่างมา สามท่านด้วยกัน นะครับซึ่งมีอีกหลายๆท่านนะครับมีอีกหลายๆคนที่เป็นบุคคลสำคัญ ในด้านต่างๆนะครับมากมาย นะครับก็ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยไป หานะครับไปหามานะครับ เดี๋ยวดูใบงานนะครับดูใบงาน ก็ปรึกษากับผู้ปกครองหรือไปหาความรู้จากอินเทอร์เน็ตหรือ แหล่ง ข่าวสารอะไรต่างๆพวกนี้ได้นะครับบุคคลสำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับระดับชาติและก็ระดับท้องถิ่นของเรานะครับ ระดับชาติก็มีเยอะแยะมากมายพวกสุนทรภู่ อะไรครับ ท้าวสุรนารีนะครับย่าโมอะไรพวกนี้นะครับมีประวัติศาสตร์มากมายนะครับของประเทศเราเนี่ย หรือแม้กระทั่งบุคคลสำคัญในท้องถิ่นอย่างเช่นนายกเทศมนตรีนครยะลาเรานะครับ ปัจจุบันนายกพงศักดิ์ยิ่งชุนเจริญนะครับก็ ทำคุณประโยชน์ให้กับบ้านเมืองเราเยอะนะครับหรือใน ละแวกบ้านเราก็ได้นะครับบุคคลสำคัญอย่างเช่นสสอาดีลันนะครับหรือ ที่สำคัญก็ บุคคลใกล้ๆใกล้ๆชิดเราก็ได้นะครับบุคคลสำคัญที่เราถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของเรานะครับก็ได้ในชุมชนเราก็ได้นะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำใบงานมานะครับง่ายๆนะครับ นะครับดูใบงานนะครับ นะครับแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยยกตัวอย่าง ชื่อบุคคลสำคัญที่นักเรียนไปหามาเนี่ยนะครับระดับของชาติเนี่ยและก็ของท้องถิ่นเนี่ยมา2คนพอนะครับ2ท่านพอ นะครับแล้วก็พร้อมบอก ประวัติเล็กๆน้อยๆพอเข้าใจพอแล้วว่า คนนี้ นายกพงศักดิ์ยิ่งชุนเจริญนะครับ เป็นประวัติก็คือเป็นนายก เทศมนตรีนครยะลา นะครับทำประโยชน์อะไรบ้าง ก็ว่าไปนะครับ หรือว่าย่าโมอะไรพวกเนี้ยนะครับท้าวสุรนารี สุนทรภู่อะไรต่างๆพวกเนี้ยประวัติก็สุนทรภู่อะไรครับเกี่ยวกับวรรณคดีอะไรพวกเนี้ยนะครับก็สองท่านนะครับเอาง่ายๆเอาที่ว่าเราคิดว่า มีเป็นสำคัญเป็นบุคคลที่สำคัญนะครับต่อชาติบ้านเมืองต่อท้องถิ่นเรา นะครับ ก็ อย่าลืมไปหามานะครับ เขียน นะครับในกระดาษนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับส่งมาทางไลน์ นะครับทางไลน์กลุ่มหรือไม่นะครับก็ มาส่งที่ โรงเรียนก็ได้นะครับทุกวันจันทร์วันอังคารที่นักเรียนไปเรียน mini onsite อยู่ตอนนี้นะครับ ก็ถ้าเจอครูก็ไปฝากได้เลยนะครับ หรือถ้าไม่นั้นก็เดี๋ยวใครที่อยากจะได้ใบงานก็ค่อยไปเอาที่โรงเรียนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดจะเอาเป็นใบงานนะครับเดี๋ยวครูจะถ่ายเอกสารใบงานตั้งไว้แล้วก็ไปรับแล้วก็ไปทำ นะครับหรือคนไหนที่ทำในเศษกระดาษของตัวเองนะครับก็ถ่ายรูปส่งไลน์มานะครับก็ไม่ว่านะครับให้ส่งมานะครับ ก็วันนี้ คิดว่าวันนี้คงได้รับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ช่วงนี้ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วที่จะได้มาโรงเรียนนะครับคิดว่า ปีใหม่นี้น่าจะได้เข้ามาเรียนในโรงเรียน ตามปกตินะครับคิดว่านะครับหวังว่าไว้เป็นอย่างนั้นนะครับเราค่อยมาเจอกัน ในคาบ เรียนปกติกันจะได้ความรู้มากกว่านี้นะครับจะได้ซักถามใครมีข้อสงสัยอะไรก็ได้ถามกันนะครับได้ตอบได้ หาข้อมูลมานะครับมาเป็นความรู้ให้กับพวกเรานะครับให้กับพวกเราทั้งหมดนะครับ